อยู่ของเรา ในอนาคต ก็คงจะเห็นถึงความภาคภูมิ
ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ ผมกำลังมาแล้วก็ฝันทุกครั้งที่มาแล้วก็ฝันว่า
ปล่อยได้เลยค่ะ ให้เลย เขาชื่อสุชาตินะคะ ตัวสีขาวเรียกสุชาติสุชาติใช่ค่ะจำชื่อได้เรียกได้เลยเรียกได้เลยค่ะสุชาติ
ก็ไม่มาเนี่ย
มันไม่สามารถระบายน้ำได้ ก็คือเนี่ย
แล้วพื้นที่ที่มีวัชพืชเนี่ยชาวบ้านทำประมงไม่ได้เลย
พื้นที่ นี่มองไปนี่พวกนี้คือหมดเลยใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วตรงที่มันสีไอ้ที่สูงๆขึ้นมามัน
ทั้งหมดเลย ใช่ใช่
เป็นกรงค่ะกรงมันมีหลายชนิดค่ะ
ที่เทศบาลทั้งสองเนี่ยต้องตามลำพังก็คือเอาวัชพืชขึ้นเนี่ยก็ชาวบ้านเนี่ยเอาไปทำปุ๋ยอินทรีย์ได้ส่วนหนึ่งนะครับ
เข้าวัดในวันแห่ง
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ พร้อมนะครับนะครับ1 2 3ครับ
เสื้อผ้า ลาย ส่วนทุกท่าน ได้แสดงการต้อนรับด้วยเสียงปรบมือดังๆของการดูแล สัตว์เลี้ยง ที่ตลอดถึงจำหน่าย
ครับได้มาร่วมกันกับหลายฝ่ายทำเรื่องการฟื้นฟูทะเลสาบสงขลา หลักๆ3เรื่องครับท่านก็คือการอนุรักษ์ปกป้องฟื้นฟูเรื่องพัฒนาอาชีพประมงพื้นบ้านแล้วก็สร้างคนในปีที่ผ่านมาก็วางสร้างป้องกันกับชุมชน
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับ ท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณสศิ ภาพเหล่านี้ยังมีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่จากทุกภาคส่วนจากทุกพรรคจากทุกท่านนะครับเท่าที่เห็นในส่วนของท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงท่านวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะฮะท่านก็ได้ให้เกียรติมาต้อนรับ ท่านสสนิติศักดิ์ธรรมเพชร ส่วนจังหวัดพัทลุงก็จะมาเป็นผู้อำนวยการแสดง
ในนามของหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และประชาชนชาวจังหวัดพัทลุง มีความยินดีและขอต้อนรับท่านแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีและคณะที่ได้ให้เกียรติเดินทางมายังจังหวัดพัทลุง
ผู้คนทั่วไปรู้จักกันในนาม ทะเลน้อย หรืออุทยานนกน้ำทะเลน้อย
ขอบคุณค่ะต้องขอบคุณสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ ตัวดิฉันเองแล้วก็คณะรัฐมนตรีนะคะ จริงๆหลาย ๆ ท่านเนี่ยกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆ ในภาคใต้นะคะ แล้วก็ รวบรวมทำงานกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ประชุมครม.ร่วมกันนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนมากนะคะสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะทุกๆท่าน ของทางราชการเองนะคะ วันนี้ก่อนมาเนี่ยทั้งคณะรัฐมนตรีทั้งหมดนะคะ ก็ได้ทำกันบ้านเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่พี่น้องพัทลุงเจออยู่แล้วเนาะแต่ว่าดีใจมากนะคะที่ได้มาฟังนะคะทั้งทางผู้ว่าเองนะคะ หลาย ๆ ท่านที่ได้มานำเสนอปัญหาจริง ๆ นี่แหละของพี่น้องประชาชน เพราะว่าพูดอยู่เสมอค่ะว่า คนในพื้นที่อ่ะรู้ปัญหาของตัวเองดีที่สุดจริงไหมคะ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่มาต้องขอบคุณมากเลยตั้งแต่บูธข้างนอกด้วยซ้ำที่บอกหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและอะไรเนี่ยจะสามารถเพิ่มรายได้ให้พี่น้องประชาชนบ้าง เพราะจริงๆแล้วนะคะ ถ้าพี่น้องประชาชนรวย รัฐบาลก็แข็งแรงไปด้วยประเทศก็แข็งแรงไปด้วย เพราะฉะนั้นความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน เป็นส่วนสำคัญที่สุดของรัฐบาลค่ะ ตัวดิฉันเองวันนี้นะคะที่ได้มาเจอกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ก็เต็มที่ค่ะกลับไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะ แน่นอน แล้วก็เรามีท่านรองนายกพีรพันธ์นะคะ ที่เป็นรองนายกที่ดูเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วท่านก็ทราบปัญหาดี เมื่อกี้ระหว่างฟังเนี่ยก็ให้ท่านบอกไปด้วยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และอะไรพอที่จะพัฒนาได้บ้าง รัฐบาลก็อยากมองเป็นภาพใหญ่ที่ไม่อยากแก้ปัญหาให้พี่น้องเพียง1ปี แล้วปีหน้าปัญหาก็มาอีก แบบนี้ไม่อยากทำนะคะ อยากทำให้ปัญหามันหมดไป เพราะฉะนั้น เต็มที่นะคะ ขออย่างเดียวพี่น้องรักษาสุขภาพนะคะ กินอิ่มนอนหลับเป็นกำลังใจให้รัฐบาลนะคะแล้วรัฐบาลจะช่วยพี่น้องอย่างเต็มที่แน่นอนนะคะ ก็เป็นห่วงทุกคนนะคะ ก็ขอให้มีกำลังใจในการสู้ทำมาหากินต่อไปเข้มแข็งแล้วเราจะช่วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ เป็นกำลังใจปรบมือ เป็นกำลังใจท่านนายกอีกสักครั้งดัง ๆ นานๆครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านรองนายกทั้งสองท่าน
เมื่อกี้เขาบอก
นะครับระวังนะครับระวัง
กว้างเลยกว้าง
โอเคครับ แล้วก็ข้างหน้าท่านนายกเนี่ยนะครับเป็น
เอาออกแต่ว่ามันมีประโยชน์ ปุ๋ยหมักอย่างเดียว เพื่อให้มันแบบว่าเกิดประโยชน์ แต่ว่าเราได้มีงบไปแล้วไอ้ที่จะเอา พวกนี้ออกเนี้ยใช่ไหมคะ ค่ะใช่ปัญหาทางนี้ก็เมื่อกี้ที่รายงานไปแล้วไง อืมเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเรื่องนกได้ด้วยมีตั้ง128
ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่บอกเยอะมาก
แล้วก็ล่าสุดที่เราไม่เคยเจอมาก่อนท่านนายกคือนางนวลมองโกเลียเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในพื้นที่นี้ไม่เคยมีรายงานมาก่อนในประเทศ
แล้วเขาส่องนกกันที่ไหนอะคะ
ปกติก็แถวนี้แหละครับใช่ก็จะตั้งกล้องกัน
แถวนี้เหรอคะอ๋อแล้วก็ส่องเข้าไป
ก็นั่งเรือไปใช่ครับ
อ๋อแล้วเรามีทัวร์ไหมทัวร์อย่างเงี้ย
มีครับเป็นการท่องเที่ยวอยู่แล้ว
เป็ดหงด้วยมีเป็ดหง
แล้วอย่างทัวร์อย่างเงี้ยเขาไม่ว่าอะไรหมายว่าก็อนุรักษ์ก็ไม่เป็นไร
ไม่ว่า ใช่ใช่ครับมีเป็ด
ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องวิถีการเลี้ยงควายในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลน้อยนี่เป็นน่าส่งเสริมนะครับท่านนายก
อืม จริงมัน
ก็เป็นที่แรกของประเทศด้วย
หาไม่ได้ใช่ใช่ค่ะแล้วอยากทราบว่าตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย5 กิโลเนี่ยมันไม่มีไฟสักดวงเลย
ไม่มีครับไม่มีสักดวงเดียวไม่มีเลยครับตั้งนานตั้งแต่คุณพ่อท่านสร้างไว้ไม่มีไฟเลย
ไม่มีนกอุ้ยมันมีนกแปลกๆเต็มเลยจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ นก
ออกมาครับออกมาครับมาครับ ข้างหน้านะครับ ขออนุญาตนะครับ น้องครับขอนิดนึง
โดยเข้าซื้อแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Chicken of the Sea นะครับอันดับ 3 ในอเมริกา นอกเหนือจากนั้นแล้วเยอรมนี นอกเหนือจากนั้นแล้วในประเทศของเรา ซึ่งรายได้อาจจะดูเหมือนเล็กนะครับ
ตลาดที่ญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับก็ไป เป็นอาหารทานเล่นกับเบียร์อะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามาดูโรง นะครับเราก็มีโรงงาน สองแห่งนะครับอยู่ที่สมุทรสาครที่พวกเราทราบครับเป็นประเทศเกษตรกรรม เราไม่อยากจะขายเป็นในรูปของวัตถุดิบเราจะต้องการเพิ่มมูลค่านะครับ
แล้วอยากทราบว่ามีทางโรงงานอ่ะมีอะไรที่โคกับชาวบ้านบ้างไหมเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยอยากจะรัฐก็พร้อมจะช่วย support ด้วยเช่นกันเผื่อว่าเพราะว่าจริงๆทำออกมาแบบนี้ค่ะค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วทำมาตั้ง40กว่าปีแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรที่ต้องมีความรู้ที่ดีให้กับชุมชนแน่นอนนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะพอทำตรงนี้ได้ไหมอาจจะเป็น CSR หรือถ้าทำอยู่แล้วก็สามารถบอกได้นะคะ
ครับ
ค่ะเพิ่มเกี่ยวกับพวกภูมิปัญญาของเกษตรกรด้วยให้อาจจะมีความรู้หรือมีเทคนิคอะไรที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อประกอบอาชีพค่ะ
จะมีไทยมีมุสลิม ผู้บริหารของเราก็มีนโยบายชัดเจนนะครับว่าพื้นที่ที่เราอยู่บ้านเนี่ยผ่านมา10 ปีจาก 100,000 ตันอินเดียขึ้นไป1 ล้านตัน นะครับ ต่อมาอินโดนีเซียก็เหมือนกันประมาณ 200,000 ตันเขาก็ แต่เลือกเด็กที่ ขาดโอกาสนะครับ เพราะถ้าเราเลือกเด็กแต่ครีม
ซึ่งที่ผมพูดไปว่าตัวผมเองก็เลี้ยงกุ้ง
ครับอยากจะเรียนท่านรัฐมนตรีนะครับปีนี้นะครับแล้วก็เป็นองค์กรที่ได้รับการรับรองได้รับความเชื่อถือนะครับ
กล้องที่ชี้อยู่นะคะ ขอกล้องหลักก่อนนะคะ
อร่อยก็ผัดแดงครับโรตีแกงไก่ ก็แน่นอนเป็นม้าสิงห์แล้วก็เป็นนางอร่อยอร่อยโคฮะแต่ว่า ด้านในจะเป็นทะเลสาบไปจนถึงตรงนั้นจะเป็นสะพาน
เป็นจังหวัดที่เป็นเมืองท่าที่สำคัญ ดังสะท้อนในเรื่องสถาปัตยกรรม ศิลปะและการอยู่ร่วมกัน ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็จริงๆต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่มาร่วมกันในวันนี้แล้วก็ได้บอกถึงปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆที่มีในพื้นที่นะคะเพราะว่าจริงจำเป็นมากแล้วก็เดี๋ยวจะได้เดินดูเมืองด้วยนะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยจังหวัดสงขลาเห็นแล้วล่ะว่าเป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่ามีศักยภาพสูงมากนะคะเพราะว่าเห็นแค่ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนนะคะแล้วก็เมื่อกี้ยังคิดอยู่ในใจยังคุยกับท่านรองสองเลยว่าเอ๊ะการเที่ยวแบบ luxury เนี่ยแบบพวกเรือพวก cruise ต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าภูเก็ตเนี่ยรับมากอยู่แล้วนะคะถ้ามีการวนแวะเวียนมาที่สงขลาหรืออีกฝั่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่กระจายด้วยนะคะคือต่อเนื่องกันนั่นแหละแล้วก็อย่างที่เราพูดกันนะคะว่าเราพยายามจะให้ประเทศของเราเนี่ยทุกๆพื้นที่ไม่จำเป็นต้องแค่เมืองหลักเท่านั้นเมืองรองด้วยได้มีโอกาสในการที่จะ เป็นพื้นที่เป็นจังหวัดน่าเที่ยวของทั้งโลกนะคะอันนี้เมื่อกี้ก็ทราบแล้วว่าเป็นอย่างนี้แต่จริงๆต้องขอท่านประธานช่วย สรุปในเรื่องของกฎหมายต่างๆโอ้มีพร้อมแล้วด้วยใช่ไหมคะเยี่ยมเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกคือกฎหมายบางเรื่องอะค่ะมีมานานมากนะคะบางทีแบบมันไม่ได้ประยุกต์ไม่ได้ปรับเข้าในปัจจุบันเท่าไหร่ผ่านมา30 ปีและบางกฎหมายมี60 ปีก็มีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ภาคส่วนต่างๆด้วยนะคะไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นกฎหมายที่มันไม่ up to date ไม่ได้เพราะกฎหมายของเรามีเป็นแสนฉบับนะคะประเทศไทยนี่กฎหมายเยอะจริงๆบางทีมันก็ทับซ้อนกันมากอะไรบ้างเหมือนที่พูดถึงเรื่องแอลกอฮอล์ไปก่อนหน้านี้นะคะถ้าได้ตามครม.ที่ประชุมกันจะปรับได้บ้างนะคะในเรื่องของเส้นทางต่างๆในเรื่องของไฟตอนกลางคืนเนี่ยจริงๆอบต.จังหวัดนะคะจริงๆขอได้เช่นกันผู้ว่าก็ฝากดูในเรื่องนี้นิดนึงนะคะเรามีท่านรองมหาดไทยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะก็ ได้เลยแล้วก็เรื่องของเส้นทางต่างๆเรามีท่านรองที่เป็นคมนาคมด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆมีเรื่องหรืออะไรเนี่ยก็ขอให้ส่งมาแล้วก็ ตอนนี้ที่มาเนี่ยค่ะมองเห็นจริงว่าสงขลาเมื่อกี้เดินออกมาก็โอ้สวยสวยจริงๆนะคะแล้วก็น้ำต่างๆรู้สึกว่า น่าเที่ยวเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นว่าเป็นเรื่องเป็นประเด็นที่ต้องไปเคลียร์เนี่ยคือเรื่องเป็น red zone เขาเรียกงั้นใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยก็ถ้าเราไม่ได้มีความรุนแรงอย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆต้องดูในเรื่องของประกันว่ามันไม่ควรจะ ครอบไปด้วยอยู่ในนั้นไปด้วยนะคะอันนี้ก็ทราบแล้วก็ได้ยินหมดแล้วแล้วก็คิดว่า หน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับฟังปัญหาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามีข้อมูลอะไรก็ขอให้ส่งกันได้เลยนะคะเพื่อจะได้ช่วยกันตอนนี้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนถ้าร่วมมือกันแน่นอนว่าคิดว่าสงขลาไปได้อีกไกลแน่ๆค่ะแล้วก็ยืนยันนะคะว่าเดี๋ยวจะตามเรื่องนี้ต่อให้แล้วก็จะได้ดูว่าสามารถ ขับเคลื่อนอะไรได้บ้างแล้วก็คิดจริงๆว่าเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งท้อใจนะทุกอย่างมันใช้เวลาเล็กน้อยแต่ว่าทราบแล้วแล้วก็ร่วมกันนะคะก็ต้องช่วยกันบอกพี่น้องประชาชนด้วยว่าชุมชนเข้มแข็งเนี้ยดีพัฒนาง่ายนะคะ
ท่านนายกคะ ซ้ายมือเป็นร้านอาหารดั้งเดิมครับร้านจง
สายหนึ่ง
ชิมได้เลยค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ขนมทองเอกค่ะท่านนายก เป็นร้านที่มีชื่อเสียงและดั้งเดิมของ
ชิมได้เลยค่ะอันนี้ขนมสับปะนี ขนมสับปะนีนี่เราจะตักบนหลังคาตักแบบธรรมชาติค่ะแต่วันนี้ยังไม่ได้
อร่อยอยากดูหลังคาเลย อร่อยนะเนี่ย
ถ้าภาคกลางเขาจะพิมพ์นะแปดทอง ใช่
อะไรนะ
ขอนอบน้อมบูชาเทพเทวดาฟ้าดินทุกๆพระองค์
แล้วไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ แต่ว่าสงขลามีเมืองมีไอศกรีมทานเพราะเราเป็นเมืองท่าการค้านานาชาตินะครับทำให้มีเรือสินค้าจากหลาย ๆ ประเทศครับนำน้ำแข็งชีสผลิตภัณฑ์มานะครับ เราจึงมีไอศกรีมทานตั้งแต่ตอนนั้นครับ ส่วนคำว่าไอศกรีมไข่ไข่ของบ้านเราก็คือจะเป็นไข่แดงนะครับ ไข่ขาวเนี่ย เราไปใช้ในส่วนของการเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของการประมงนะครับ
มามาชิมมาชิม
เราไป
ขออนุญาตขออนุญาต
ทาอวนทำให้อวน
สุริยะเชิญ
มีเป็นกลิ่นของไข่ขาวกับปลาเข้ากันครับ
นี่มีอีกเต็มเลยเขาอุตส่าห์ทำมาให้เนี่ย มีใครกิน
ก็เป็นส่วนหนึ่งของรักของเมือง
อ่ะพี่หนิมสองถ้วย
ค้าเมือง สงขลาเรามีทั้งหมด4ร้านด้วยกันนะครับจะรักษาร้านกันวิธีทานไอศกรีมให้อร่อยนะครับ ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันครับให้ไข่แดงเป็นเนื้อที่นะครับเราเป็นไข่เค็ม
น้ำไม่พลาดเลยนะ
ครับแล้วทานได้ครับ เชิญชวนเลยนะครับ ร้านไอศกรีมรักกับเฮงนะครับ ซึ่งสื่อไปหลายชั่วอายุนะครับ ปัจจุบันก็ทางเจ้าของ
เบน
เป็นคนรุ่นใหม่นะครับถือว่าเป็น คนรุ่นใหม่
เป็นยังไงบ้างคะอร่อยเลยมันคือรสอะไรอันนี้คะ
วานิลา
วานิลาทำอะไรคะ
กะทิโบราณสีขาว
ก็มันปนๆกันเลยเอ๊ะไม่แน่ใจรสอะไร
นางงามนะครับ เพราะว่ามีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อก่อน
อร่อยมากเลยแต่ว่า